นิทานเต่ากับกระรอก นานมาแล้ว มีเต่าตัวหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในป่า ป่าแห่งนี้มีสัตว์มากมาย ที่อาศัยอยู่ด้วยกัน เต่าตัวนี้เป็นเต่าที่ชอบช่วยเหลือสัตว์ตัวอื่น ไม่ว่าจะเป็นกระรอกและกระต่าย เต่าตัวนี้พึ่งพาอาศัยกันได้ เต่าตัวนี้อาศัยอยู่ในแม่น้ำ ลำคลองที่อุดมสมบูรณ์ มีอยู่มาวันหนึ่ง มีกระรอกตัวหนึ่งได้ปีนไปที่ต้นไม้ เพื่อที่จะไปกินผลไม้ บนต้นไม้ แล้วกระรอกได้กินผลไม้ ในต้นไม้ที่กระรอกตัวนั้น ได้ขึ้นอยู่กินจนหมด ทำให้กระรอกตัวนี้อยากกิน ตอนนี้ยังกินไม่อิ่ม แล้วกระรอกได้มองต้นไม้ อีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำ แล้วก็พูดในใจว่า จะทำยังไงดีเราจะได้ข้ามไปอีกฝั่ง เพื่อที่จะไปกินผลไม้ ดังนั้น กระรอกก็ได้ลงจากต้นไม้ต้นนั้น แล้วมานอนคิดอยู่ในต้นไม้ ว่าจะทำยังไงดี ในขณะที่กระรอกตัวนั้นกำลังนอนคิดอยู่ บังเอิญมีเต่ามาตัวหนึ่งกำลังเดินผ่านพอดี แล้วเต่าตัวนั้นก็ได้พูดกับกระรอกน้อยว่า เจ้ากระรอกกำลังนอนคิดอะไรอยู่ แล้วกระรอกน้อยก็ได้ตอบกับเต่าว่า ข้าอยากข้ามฝั่งไปอีกแม่น้ำที่มีผลไม้อยู่ฝั่งโน้น ฝั่งนี้ข้ากินผลไม้เกือบหมดแล้ว แล้วเต่าก็พูดกับเจ้ากระรอกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าเอง เจ้าขึ้นมาอยู่บนกระดองของข้า เดี๋ยวข้าจะว่ายน้ำไปอีกฝั่งของแม่น้ำ ดังนั้น กระรอกก็ได้ขึ้นอยู่บนกระดองเต่า แล้วเต่าก็ได้ลงน้ำ โดยที่มีกระรอกอยู่บนกระดองของตัวเอง แล้วเต่าก็บอกกระรอกว่า เจ้ากระรอกน้อยเจ้าจงจับดีๆ ระวังตกน้ำ แล้วกระรอกก็ได้บอกกับเจ้าเต่าว่า ข้าจับดีแล้วพอเต่าว่ายน้ำไปถึงอีกฝั่งของแม่น้ำ แล้วกระรอกน้อยตัวนั้น ก็ได้ขอบคุณเจ้าเต่า ข้าขอบคุณมากที่มาส่งข้า แล้วเต่าก็ได้พูดกับเจ้ากระรอกน้อยว่า ไม่เป็นไร พวกเรามีอะไรต้องช่วยเหลือกัน สามัคคีกันเอาไว้ แล้วกระรอกน้อยก็ได้ปีนไปที่ต้นไม้ แล้วก็ไปเก็บผลไม้ ที่ตนเองอยากกินมานาน แล้วก็ได้เก็บมาให้เต่าตัวนั้น ได้กินผลไม้ ที่ตนเองได้เก็บมาจากบนต้นไม้ แล้วเต่าก็ได้พูดกับกระรอกน้อยว่า ข้าขอบใจเจ้ามาก ที่เก็บผลไม้มาให้ข้ากิน ข้าปีนต้นไม้ไม่เป็น ดังนั้น ทั้งสองตัวก็ได้กินผลไม้ ด้วยกันอย่างอร็ดอร่อย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การให้ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน เหมือนเต่ากับกระรอก ที่แบ่งปันกัน เป็นสิ่งที่ดี เรื่องนี้ก็จบลงแล้ว นิทานสนุกสนุก คติสอนใจ